เรียนวันนี้ผมจะ พาคำนวณการหาภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็การหา ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็การตัดเกรดนะครับ ผมจะใช้ รูปแบบของ Microsoft 365 นะครับผม Microsoft 365 ตัวนี้คืองานที่ของผม เคยทำไว้ ทีนี้ ผมจะสร้าง workbook ใหม่ ตัวนี้ของผมจะยกตัวอย่างในการรูปแบบการ ยกตัวอย่างเรื่องการหาภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมอันดับแรกนักเรียนดูนะครับ <coughs> ผมจะทำการคุมเซลล์ทั้งหมด คุมเซลล์ทั้งหมดและผมเลือกเปลี่ยนฟอนต์ เป็นไทยสารบัญ ไทยสารบัญขนาด 16 นี่คือตัวอย่างแรกผมจะสร้าง ตารางแบบ อะไรนะครับ ตารางแบบเปิด ผมสร้างตารางแบบเปิดขึ้นมานะครับ ไปที่แทรกแล้วไปที่สร้างตารางและไปกดตารางของฉันมีส่วนหัวของตารางผมกดติ๊กถูกและกดตกลง เมื่อหลังจากนั้นผมได้เรียบร้อยแล้วผมจะเปลี่ยนตรงหัวข้อตารางตรงนี้เป็นลำดับเปลี่ยนเป็นลำดับนะครับ ลำดับ ที่ ตรงนี้เป็น รายการสินค้า ตรงนี้ผมขยายคอลัมน์ออกนะครับ ตรงนี้เป็น ราคา และตรงนี้เป็น อะไรครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษี มูลค่าเพิ่ม มูลค่า เพิ่ม ตรงนี้เป็น ราคา สุทธิ สุทธินะครับตรงนี้เป็นราคาสุทธิ ตรงนี้ผม จัด กึ่งกลาง จัดตรงกลางนะครับ คลิกจัดแนว จัดตรงกลางผมได้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ผมจะใช้เป็นลำดับที่ 1 1 2 และทำใช้รูปแบบ Auto Shift นะครับ ทั้งหมดจะมี 6 รายการ ผมจัดไว้ ตรงนี้ลำดับผมจัดให้เป็นตัวกลางให้มีทั้งหมดเป็น 6 รายการ รายการสินค้านะครับ อย่างเช่น <coughs> ราคาสินค้าเป็นอะไร วัคซีน ยกตัวอย่างง่ายๆครับผมใช้เป็นวัคซีน วัคซีนโควิด โควิด 19ต่อมาเป็นอะไรครับต่อมาเป็น เข็มฉีดยาเข็มฉีดยา หน้า กากอนามัย หน้ากากอนามัย ต่อมาเป็นอะไรครับถุงมือ ชุด กันโรค ชุดกันโรค และเป็นอะไรครับ เป็น ชุด ภาคสนามชุดภาค สนามนะครับ ตรงนี้ ถ้าคุณต้องการขยาย แถวตรงนี้คุณสามารถขยายได้ double click นะครับ double click ปั๊บ มันก็จะขยายให้กว้างขึ้น เราใช้แค่ double click ใช้ double click คือ มันก็จะกว้างขึ้นให้นะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว ราคาหน่วยนะครับตรงนี้ราคาหน่วย ตรงนี้ มันต้องมีอะไรครับผม แถวนี้ ราคาหน่วยราคาสุทธิอะไรหมดทุกอย่าง มันจะต้องมีอะไรครับ เครื่องหมายจุลภาคและ ไม่จำเป็นต้องมีทศนิยมก็ได้ วัคซีนโควิดผมอิงราคา 1,700 บาท เข็มฉีดยา 800หน้ากากอนามัย 350 ถุงมือกล่องละ อันนี้ผมสมมุติราคากันมานะครับอันนี้คือ700ชุดกันโรค3,500ชุดภาคสนาม 8,900 ตัวนี้ พวกนี้ผมจะตั้งให้เป็นอะไรครับ ผมจะตั้งให้มีเครื่องหมายจุลภาค ผมคลิก ปั๊บ อันนี้เราลบเครื่องหมายจุลภาคออกก็ได้ ผมจะใส่เป็นอะไรครับเป็น สกุลเงิน สกุลเงินตัวนี้ ผมใส่เป็นราคา บาทนะครับ สกุลเงินเป็นบาทนะครับก็คือตัว B ทีนี้ตัวนี้คุณสามารถแก้ไขได้เป็นอะไรครับ เป็นคลิกขวาก็ได้ คลิกขวา คลิกขวาอะไรครับ คลิกขวาจัดรูปแบบหมายเลขก็ได้ คุณสามารถ ไม่มีสัญลักษณ์สกุลเงินก็ได้ ไปไหนครับ เอาใหม่นะครับ คุณไปที่ ลากจำกัดคอลัมน์พวกนี้ไปไหนครับ คลิกขวา รูปแบบเครื่องหมายตัวเลข ผมเลือกสัญลักษณ์ไม่มีไม่มี โอ้ มีฮอตบิตคอยมีอะไรด้วย ผมเอาแบบ ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้ ภาษีมูลค่าเพิ่มเราทำไง นักเรียนจะได้เมื่อช่วง ตอนหัววันผม ได้ สอนวิธีการคำนวณบวกลบคูณหาร แต่ทีนี้ผมจะใช้สูตรอะไรครับ ใช้สูตร เท่ากับไม่ต้องซ้ำก็ได้ เท่ากับ คอลัมน์ไหนครับ คอลัมน์ E E6 คูณด้วย 7% E6 คูณด้วย 7% นะครับE6 คูณด้วย 7% คุณก็จะได้ 7% ของทั้งราคาวัคซีนทั้งเข็มฉีดยา ทั้งหน้ากากอนามัยคุณก็ได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเรา fix ไว้ หรือคุณจะใช้ sum ก็ได้ ใช้ sum ก็ได้ยกตัวอย่างเช่น เท่ากับ sum วงเล็บเปิด E7 เอ้ย E6 E6 คูณด้วย 7% วงเล็บปิด กด enter มันก็ได้เหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องใช้ sum ก็ได้ ใช้แค่เป็นอะไรครับ คอลัมน์นั้นคูณด้วย 7% อ้าว ทีนี้ราคาสุทธิทำไง คุณก็ราคา และราคาภาษี ราคาไอ้อะไรนะ ภาษี มูลค่าเพิ่ม ผมพิมพ์ผิด ภาษีมูล เป็นมาอีก ภาษีมูลค่าเพิ่ม ทำไมครับ คุณก็ราคากับภาษีมูลค่าเพิ่มบวกกัน คุณก็ใช้เท่ากับ E บวก E6 บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย F6 คุณก็ได้เรียบร้อย กด enter มันทำอะไรกันครับ อันนี้มันคือทำการบวกกัน ตัวนี้คืออะไร อันนี้คือการคำนวณหาภาษีมูลค่าเพิ่ม อ้าว ต่อมา ตัวต่อไป ผมจะสร้างเป็นชีทที่2ชีทที่2นะครับชีทที่2ผมก็จะยกตัวอย่างการหาค่ามากสุดและต่ำสุด มากสุดและต่ำสุด ผมเปลี่ยนฟอนต์เหมือนเดิม เพิ่มขนาด เมื่อกี้ผมใช้อะไรนะครับผมใช้ตารางแบบเปิดใช่ไหมต่อมาผมจะใช้ตารางแบบปิด ดูนะครับตารางแบบปิดทำไง คุณก็ไปเลือกอะไรครับเส้นขอบตรงนี้ไปเลือกเส้นขอบทั้งหมด มันก็เป็นตารางให้เราเหมือนกันได้ ตรงนี้ผมก็ใช้เป็นลำดับที่เหมือนเดิมลำดับ ที่ ชื่อ สกุล คะแนน เก็บ คะแนนเก็บ คะแนน สอบ คะแนน จิต พิสัย ผลการเรียน ผมได้ตัวนี้นะ ผมได้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับตรงนี้เป็นลำดับที่ 1 2ผมลาก ทำ auto shift มีทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่11นะครับ10ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ตัวนี้ผมจะคิดเป็น คะแนน ต่ำสุด คะแนน สูงสุด ค่าเฉลี่ย ค่า เบี่ยง เบน มาตรฐาน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับผมได้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ผมก็จัดให้ดูสวย ตัวนี้ ผมก็จัดการประสานเซลล์ จัดการประสานเซลล์นะครับให้มันดูสวย ตัวนี้ถ้ามันดูเล็กลงดูเล็กผมก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อขยายส่วนของมัน ผมทำการขยายนะครับทำการให้จัดสวย หลังจากนั้นผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เรียบร้อย ชื่อผมจะสมมุติเอานะครับตรงนี้ ชื่อผมจะสมมุติเอา นาย ประวิตร
วันนี้เวลา 8:00 น. สำหรับผู้ว่าเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชชนนีเสด็จประเทศ ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพระราชดำริ เพื่อพื้นที่ของที่จังหวัด พระบาทนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของกรมที่ดินและที่พักอาศัย และเมื่อปี 2565 เป็นการศึกษาภาพไว้ และได้สร้างสถานที่ จึงมีความมั่นคงด้วย ปัจจุบันมีพื้นที่ 70 ราย มูลนิธิสยามสมาคมเสด็จเรียนเกี่ยวข้องภาพเมื่อปี 2559 และเป็นภาพพระราชทานเป็นภาพหมายเลข และ บุคคลที่เข้าร่วมอบรมจะต้องเข้าถึงการให้ประโยชน์ ภาพเสด็จ ได้เปลี่ยนแปลงและ ภาพเสด็จ ประธานเขตสมาคม และ สด ข้าพเจ้าได้เชิญสมเด็จพระราช เสด็จ จะได้รับข้อเพิ่มขึ้นจากเมื่อ เพื่อเป็นการ ผู้ประสบความร่วมมือได้เป็นเรื่องที่เสด็จ ทำให้มี 560 บาท ภาพเสด็จ
ตัวนี้ผมได้เรียบร้อยแล้ว <coughs> คะแนนเก็บในนักเรียน ผมจะกรอกข้อมูลลงไป คะแนนเก็บ คะแนนเก็บไม่เกิน50อยู่แล้ว ผมให้3ผมก็จะกรอกคะแนนเก็บนะครับ35 45 38 29 47 39ตัวนี้คะแนนสอบ ไม่เกิน30คะแนนสอบผมให้ไม่เกิน30นะครับอันนี้เดี๋ยวผมคิดไปเลยคะแนนเก็บ50คะแนนเก็บ50คะแนนสอบ เป็น30ขยายส่วนอันนี้คือเต็มนะครับ จิตวิสัย20ตรงนี้เป็นคะแนนรวมโทษทีนะครับตรงนี้เป็นคะแนนรวม ต่อมา ผลการเรียน ทีนี้ คะแนนสอบ20 20 20นะครับ20 25 30 27นี่ผมกรอกผิดนะครับเป็น30คะแนน คะแนนจิตวิสัยแต่ละคนไม่ได้ไม่เท่ากันนะครับ ประวิตรเต็ม20ได้10ธรรมนุษย์ ได้10ประยุทธ์10ปรินา10ปริยา10อภิรักษ์10 5 หลังจากนั้นผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วทำยังไงครับ อันดับแรกทำไง คะแนนรวมคุณเอาจากไหนครับ เอาตั้งแต่คอลัมน์ E F แล้วก็ G มาบวกกัน จนถึงอะไร H H คืออะไร คือผลรวมอัตโนมัติ คุณก็จะได้ใช่ไหมครับ คะแนนรวมคุณก็ต้องเต็มร้อยเต็มร้อยใช่ไหม ตัวนี้คะแนนรวม คะแนนรวมได้เต็มร้อยนะครับ หลังจากนั้นคุณได้อะไรครับ ได้ผลรวมทั้งหมด คุณดูสังเกตดูที่เส้นสีฟ้าตัวนี้ เส้นสีฟ้าตัวนี้จะเอาจากไหนครับ ตั้งแต่คอลัมน์ E5 จนถึง G5 ทำอะไรกันครับ ทำเอามาบวกกันนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นคุณได้บวกเรียบร้อย คุณทำการ auto shift ได้เลย เมาส์คุณจากเมาส์จากสีเครื่องหมายบวกสีขาวมาทำ auto shift กลายเป็นอะไรครับ เครื่องหมายบวกสีดำคุณก็ทำการอะไรครับ หาผลรวมทั้งหมดคุณก็ได้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม39 30 15 บวกกันได้เท่าไหร่เป็น 84ไหมครับ หลังจากนั้นคุณทำยังไง หลังจากนั้นทำอะไรครับ ถ้าเป็นตัวนี้ คะแนนต่ำสุดเราทำยังไง คะแนนต่ำสุดทำยังไงครับ คุณเอาอะไรครับ คุณเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ คะแนนต่ำสุดคุณไปเลือกอะไรครับ สัญลักษณ์ผลรวมอัตโนมัติมันจะมีเครื่องหมายลูกศรครับด้านล่าง ให้คุณเลือกค่าน้อยสุด ก็คือค่าต่ำสุดนั่นแหละครับ ค่าน้อยสุด คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีเส้นประตั้งแต่ e ไหนครับ e 5จนถึงอะไรครับ จนถึง e 15ใช่ไหมครับ ให้คุณจำไว้เลยครับ จำไว้เลยเพราะว่าเรามีอะไรครับ มีข้อมูลแค่ 11 คน คุณต้องดูด้วยเส้นประ หลังจากนั้นคุณกด enter มา คุณก็จะได้คำตอบมาค่าต่ำสุดในตัวนี้คืออะไร ค่าต่ำสุดของคนนี้ก็คือปริยา คือค่าต่ำสุด ค่ามากสุดล่ะ ค่ามากสุดคุณก็มาดู ใช้สูตรเหมือนเดิม คลิกลูกศรด้านล่างคือค่ามากสุด คุณสังเกตดูเส้นประของเราเกินมาไหมครับ เกินมานะครับ คุณต้องเปลี่ยนอะไรครับ คุณต้องเปลี่ยนเส้นประของเราให้กลับขึ้นไปเอากี่คนครับ มีจำนวน 11 คน คุณก็ใช้ 11 คน คุณเอามารวมกับคะแนนต่ำสุดนี้ไม่ได้ คุณก็กด enter เรียบร้อยครับ ได้เรียบร้อย ค่าเฉลี่ยหาจากไหนครับ ค่าเฉลี่ยก็อยู่นี่ครับ ค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม คลิกหาค่าเฉลี่ย คุณก็มาสังเกตดูเส้นประตรงนี้ คุณจะเห็นเส้นประตรงนี้คุณก็ขยับใช้เมาส์นะครับ ลากขยับหรือคุณจะแก้ไขตรงนี้ก็ได้ จาก e 17เป็น e 15ก็ได้เห็นไหมครับ เป็นได้เหมือนกัน หลังจากนั้นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานทำไง ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานทำยังไงครับ เบี่ยงเบนมาตรฐานไปหาฟังก์ชันเพิ่มเติม เราจะใช้สูตรนี้นะครับ stdev.s คืออะไร มันเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คุณคลิกเลยครับ กดตกลงปั๊บ คุณก็ใช้คอลัมน์ไหนครับ ตั้งแต่คุณใช้เมาส์เลยครับ ลาก จนถึง E 10 E 5จนถึง E 15ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นคุณกด enter ปั๊บ ได้แล้วค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เมื่อคุณได้เรียบร้อยแล้ว คุณทำแถวนี้ให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคุณทำอะไรครับ Auto Shift ได้เลย เห็นไหมครับ Auto Shift เห็นไหมครับ Auto Shift ได้ เห็นไหมครับ อ้าว ทีนี้เรามาดู ผลการเรียนทำไง ผลการเรียน อ้าว เรามาดูนะครับ ผลการเรียนเราจะใช้ฟังก์ชัน if อ้าว เท่ากับ if วงเล็บเปิด อ้าว if วงเล็บเปิด เราจะเอาคะแนนอะไรมาตัดเกรด เราต้องเอาคะแนนรวมมาตัดเกรดใช่ไหมครับ คะแนนรวม 100% 100 คะแนนอยู่คอลัมน์ไหน คอลัมน์ h h อะไรครับ h5 h5 มากกว่า หรือเท่ากับ 80 เครื่องหมายจุลภาคมากกว่าหรือเท่ากับ 80 ทีนี้เวลาคุณจะได้ให้โชว์ผลลัพธ์คุณต้องใช้อะไรครับ เครื่องหมายฟันหนูกดที่อะไรครับ ชิป แล้วก็กดงองู คุณจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือการโชว์ผลลัพธ์ ถ้าคุณได้มากกว่าหรือเท่ากับ 80 คะแนน คุณจะได้เกรด 4อันนี้คือโชว์ผลลัพธ์นะครับ ต่อมาคุณได้สูตรนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาคุณใช้เงื่อนไขนี้เหมือนกับผลการเรียนของคุณนะ ถ้าคุณอยากได้เกรดอาจารย์เขาเกรด 4 คุณต้องทำคะแนนมากกว่าเท่าไหร่ ได้เท่ากับ 80 หรือมากกว่า 80 คุณก็จะได้เกรด 4 ถ้าคุณอยากได้เกรด 3 คุณก็ทำอะไรครับ เท่ากับ 70 คะแนนหรือมากกว่า 70 คะแนนคุณก็ได้ แต่ไม่เกิน 80 คุณก็ได้เกรด 3 ใช่ไหม หลังจากนั้นคุณได้เรียบร้อยละต่อมา if วงเล็บเปิด h 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 70 เครื่องหมายจุลภาคตามด้วยโชว์ผลลัพธ์ที่เกรด 3 ใช่ไหมครับคุณไล่สูตรไปเรื่อยๆเลยวงเล็บเปิด h 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 60 ได้ผลลัพธ์ที่เกรด 2 if วงเล็บเปิด h 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 50 คุณจะได้เท่าอันได้ผลลัพธ์ที่อะไรเกรด 1 ตามด้วย ถ้าคุณสังเกตได้ว่าถ้าคุณใช้เครื่องหมายตรงนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งถ้าคุณใช้เครื่องหมายฟันหนู ตรงนี้จะเป็นอัตโนมัติโดยคุณไม่ต้องพิมพ์เงื่อนไขออกมาเลย คุณก็จะเป็นอะไรครับ เป็นน้อยกว่าให้คุณ ก็คือตรงนี้ H5 มากกว่าหรือเท่ากับ 50 จะได้ผลลัพธ์ที่เกรด1ใช่ไหม แต่ตรงนี้คุณไม่ต้องพิมพ์เงื่อนไขถ้าต่ำกว่า 50 คุณจะได้เกรด0คุณไม่ต้องพิมพ์เงื่อนไขเลย เพราะว่าฝั่งนี้คืออะไร คุณใช้เงื่อนไขมากกว่า และฝั่งนี้มันจะตัดอัตโนมัติเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าให้คุณ ก็คือถ้าน้อยกว่า 50 คุณเยอะก็จะได้เกรด0ทีนี้คุณดูว่าอะไรครับ ว่าวงเล็บเปิดคุณใช้กี่วงเล็บ มีทั้งหมด 1 2 3 4 คุณก็ปิด 4 วงเล็บหรือว่าคุณเปิดใช้แล้ว คุณกด enter เลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์วงเล็บปิดก็ได้คุณกดปั๊บ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะตรงนี้ ไม่ได้เพราะอะไร เครื่องหมายวงเล็บปิดดูเห็นไหมครับแต่ตัวนี้มันเหมือนมันไม่รันให้แบบอัตโนมัติเหมือนกับในโปรแกรม Microsoft Excel ที่ว่าเป็นแอปพลิเคชัน แต่นี่มันบนเบราว์เซอร์นะครับเราก็ต้องทำอะไรครับ ให้มีเครื่องหมายวงเล็บปิด 4 ตัว หลังจากนั้นคุณได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้คุณจัดเป็นอะไรครับ จัดแถวตรงกลางคุณก็ทำการ auto shift มาได้เลย เขาตัดเกรดให้คุณไหมนายคนนี้ทำมนุษย์เห็นไหม80 ได้เกรด4ไหมครับ หรือคุณไม่พอใจเขาคุณตัดคะแนนเขาคะแนนเก็บคะแนนรวมเปลี่ยนเกรดเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับผมจะขยายให้ดูตัวนี้วันนี้ผมก็อัดวิดีโอให้พวกคุณดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะอัดอีกเนื้อหาหนึ่งผมจะพยายามอัดเนื้อหาการเรียนออนไลน์ขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดการสอนเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับผม